วันนี้นะครับเราจะส่งรถไปนราธิวาสนะครับ ลงใต้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถ โอบแปลงผักนะครับ นี่ชุดโอบแปลงผักอยู่นี่ นะครับ ชุดใบโอบนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นหัวหมูนะครับ คันนี้ลูกค้าขอให้แปลงเป็นพรวนดินได้นะครับ แล้วก็ ยกล่องได้นะครับ อันนี้เราขึ้นใบใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับทั้งชุดนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดพรวนนะครับ นี่รายละเอียดแล้วก็มีตัวตั้งใบให้เหมือนของเดิมญี่ปุ่นนะครับ ให้ลูกค้าลองดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เขาจะได้องศา หมดเลยนะครับ ตัวตั้งนี้เราก็จะมีตัวหัวล็อกน็อตนะครับ เหมือนของญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่แล้วก็มีน็อตเบอร์ 17 คมนะครับ มีหัวล็อกตัวผู้ตัวเมียแล้วก็มีแหวนสปริงนะครับ ถอด ชุดพรวนได้โดยการดึงปิ้นล็อกออกนะครับ ติดตั้งล้อค้ำหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่ อันนี้เราใส่ลูกค้าแล้วนะครับ ชุดโอบอันนี้เราก็สามารถถอด ใส่ได้เป็นชุดพรวนได้ แล้วก็ ถ้าเกิดจะใส่เป็นชุดโอบเราก็ถอดสลักออกนะครับ ถอดสลักก็ดึง ชุดนี้ออก นะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ แล้วก็ดึงปิ้นล็อกออกเลยนะครับ แล้วดึงมุดออก ดึงมุดออกเสร็จนะครับแล้วก็ดึงสลักออกงี้ชุดพรวนออกเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่เป็นชุดโอบนะครับ ชุดโอบแปลงผักนะครับ นี่ ถ้ากรณีเราใส่เราเองก็ใส่ยัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ สลักร้อยลงไปนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ใส่เสร็จปุ๊บนะครับกรณีที่ลูกค้าใส่แล้วนะครับ กรณีที่ลูกค้าใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ชุดโอบอันนี้เลยนะครับ ชุดโอบอันนี้ใส่เราต้องถอดชุดพรวนออกชุดล้อข้างออกนะครับ เป็น อุปกรณ์เสริมของการพรวนดินนะครับนี่เขาจะมีชุดนี้ไว้นะครับสองข้าง เราถอดออกนะครับ เราปรับรถให้แนวตั้งแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ แกนตัวนี้เข้าไป นี่นะครับ พอตอนใส่นะครับให้ลูกค้าดูเขี้ยวล็อกตัวนี้นะครับให้เข้านี่นะครับ เข้าลักษณะสองข้างแบบนี้แล้ว ให้ลูกค้าล็อกน็อตนะครับสองข้างเช่นเดียวกัน ไขน็อตให้เข้านะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไขน็อตเข้าเสร็จแล้วลูกค้าก็ใส่ชุด ใบโอบนะครับใบโอบสองข้างนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นโอบดินแล้วนะครับนี่ ต้องการกินลึกกินตื้นเราก็ ปรับได้นะครับ ปรับตรงนี้ ลูกค้าสามารถจะ ปรับล้อได้นะครับ ปรับล้อสูงต่ำได้ นะครับ ตัวนี้ หมุนเกลียวที่ได้นะครับ โอบดีไม่ดียังไงก็อยู่ที่หน้าดินของลูกค้านะครับ ว่าหน้าดิน ดินต้องเป็นดินที่ร่วนซุยนะครับ ถึงจะโอบสวยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ถาดนี้ก็สามารถพับคว่ำพับเงยได้นะครับ โดยการที่ลูกค้าคลายน็อตตัวนี้นะครับ ถาดตัวนี้สามารถที่ slope ลงไปได้อีกนะครับ แล้วก็ความกว้างความแคบ อันนี้อยู่ที่ลูกค้าตั้งเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย เราเช็คให้พร้อมใช้แล้วนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ คันนี้ส่งทางใต้ใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าไกลนะครับ1,200กว่าโลนะครับ อันนี้ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ สวยๆนะครับ เช็คให้พร้อมใช้ประมาณนี้ครับ